ขอบกระด้งขอบกระด้งที่เฮาอัน เอาอันเก่ารื้อออกแล้วนะนะค่ะนี่เดี๋ยวจะมาสานฝาลายสองต่อ สานฝาลายสอง นี่เด้อค่ะต่อ จับเรียงเลยค่ะ ที่แรกเอาแปดเซนก่อนก็ได้แปดเซนก่อนเลย สองสี่หกแปด เรียงแปดเซนเลยเด้อค่ะนี่เรียงแปดเซนเลย นี่เด้อค่ะ จับแปดเซนสองสี่หกแปด ค่ะมาดูขั้นตอนต่อมาค่ะยกสอง ลงสองเด้อค่ะอันนี้สองอันนี้สอง ก็ดึงเข้ามาค่ะดึงเข้ามาเลย อันที่แรกเราบ่ต้องคำนึงเด้อค่ะอันที่สองมาที่ นี่ยกสอง ทิ่มสอง อันนี้สานฝาลายสองเด้อค่ะสิเฮ็ด จะทำ กระด้งกระด้งค่ะเดี๋ยวจะซ่อมกระด้ง นี่ เพิ่นก็จะเริ่มเป็นตาเดี๋ยวเราก็ค่อยดึงเข้ามาชิดๆกันค่ะดึงเข้ามาชิดๆกัน อันนี้สองแล้วบ่ค่ะ ที่นี่ก็จับคู่นี้จับคู่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะไล่ดึงเข้ามาใกล้ๆกันเดี๋ยวจะได้ดูเข้าใจเด้อค่ะ จะได้ดูเข้าใจ จะค่อยไล่เข้ามาเลยค่ะ ดึงเข้ามาชิดๆกัน เพิ่นก็จะเป็นตาของย่องอยู่ดอกค่ะ เราก็ค่อยเสริมด้านข้างด้านกลางเข้าไปอีกค่ะ อ่ะนี่เพิ่นก็เป็นแล้วเด้อจ้านี่นี่ เป็นตาแล้วเป็นตาลายสองตาขัดกันแล้วค่ะเพิ่นก็จะเป็นตาแบบนี้เดี๋ยวสานต่อค่ะสานต่อ จับสองทิ้งสองอันนี้ก็จะสองแล้วแม่นบ่ค่ะเราก็ต้องเอาลงล่างสี่แม่นบ่ค่ะ ต้องเอาคู่นี้คู่นี้ขึ้น คู่นี้ลง ก็จะสลับกันจั่งซี้ล่ะค่ะสานฝาลายสองเดี๋ยวก็ชมขั้นตอนต่อไปจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้สองแล้วแม่นบ่ค่ะเราก็กดลงเอาจับคู่นี้ขึ้น เพิ่นก็จะเป็นตาไปเด้อค่ะเป็นตาไปเลย คู่นี้ก็เอาลง คู่นี้เอาขึ้นค่ะเอาขึ้น ตั้งแปดเส้นก่อนตั้งจักเส้นก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาเสริมด้านข้างอีกทีหนึ่งค่อยไล่เพิ่นเข้ามาซี้เด้อค่ะ เห็นว่าเพิ่นก็จะเป็นตาขัดกันขัดกันไปจั่งซี้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะเอาไอ้ตอกน้อยๆสานให้เบิ่งอันนี้ว่าจะสานกระด้งค่ะจะซ่อมกระด้ง อันนี้ได้แล้วแม่นบ่ค่ะเราก็มาจับคู่นี้ขึ้น จับคู่นี้ขึ้น คู่นี้ลง จับสอง ทิ่มสองลงสองขึ้นสองซี้ล่ะค่ะนี่ เพิ่นก็จะเป็นตาแบบนี้เลยนี่คือฝาลายสองค่ะ เดี๋ยวจะสานตอกน้อยๆให้ชมค่ะอันนี้จะตอกใหญ่จักหน่อยเพราะว่าเราจะเฮ็ดกระด้งค่ะ ก็เลยอันนี้เอาการสานฝาลายสองทำกระด้งให้ชมค่ะอันนี้แม่นบ่จ้ะอันนี้ได้แล้วเราก็มาเอาคู่นี้จับคู่นี้แม่นบ่จ้ะ เอาคู่นี้คืน มันสลับกันค่ะ สลับกันเดี๋ยวก็เป็นตาไปให้เราชมดอกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมการสานฝาลายสองของบ้านทองสุขเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ